ครับสวัสดีสมาชิกนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเลี้ยงด้วงนะครับ มือใหม่นะครับ อาจจะประสบปัญหานะครับ แมงวีนะครับ แมงวีหรือว่า แมงวันหัวเขียวนะครับ ที่ว่าไข่ใส่ในกระมังด้วงนะครับ ก็ มีวิธีมาแนะนำนะวิธีกำจัดนะครับ คือ เป็นศัตรูของด้วง ซึ่งไม่ใช่ศัตรูโดยตรงนะครับ เป็นศัตรูทางอ้อมแล้วกันนะครับ เป็นศัตรูทางอ้อมนะครับของด้วงนะครับ ก็ ให้มาดูหน่อยครับกระมังที่ว่า ที่ผม ทำกำจัดของแมงวีแล้วก็แมงวันนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าแมงวีตายเต็มเลยนะครับเต็ม แล้วก็มีแมงวันด้วยนะครับ คือไม่ใช่ว่าบินไป ตายที่อื่นนะครับ คือตายคาที่เลยนะครับ เขาเรียกว่าอุบิเหตุตายคาที่ตายกระหม่อง <laughs> นะครับดูชัดๆซูมให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องซื้อมุ้งนะครับเห็นสมาชิกบางคนที่ว่าซื้อมุ้งนะครับใบละ 1,200 1,300นะครับ คือเปลืองนะครับ เปลืองตังค์ นะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ คือแตงโมนะครับไม่ได้ผูกคือ เน้น เป็นแตงโมนะครับ คือเป็นอาหารเป็น ผลไม้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้เป็นแตงโมนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ3 ช้อนชานะครับ ผสมกับแตงโมครึ่งซีกครึ่งลูกนะครับ ฝักๆแล้วก็ คลุกกับน้ำตาลปี๊บนะครับ ผลก็อย่างที่เห็นนะครับ ส่วนตัวยานะครับตัวยา เป็นตัวนี้นะครับ เอตรานะครับ คาร์โบซัลแฟนนะครับเป็นยาตัวนี้นะครับ